อันนี้ต้องมาเตือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะว่า วันนี้ได้มีโอกาสเปิด ดูเห็นข่าวตอนเช้า แล้วข่าวเนี่ยคือเป็นข่าวส่วนใหญ่นะคะ ถ้าช่วงเช้าจะเป็นข่าวเรื่องชาวบ้านที่เป็นเรื่องของการฆาตกรรม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นข่าวเรื่องการฆาตกรรม เราก็จะรู้แค่ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่สมัยเนี้ยค่ะ ข่าวฆาตกรรมอะค่ะด้วยความที่ การรายงานข่าวของนักข่าวเปลี่ยนไป คือนักข่าวก็จะค่อนข้างลง detail ค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างที่สองก็คือมันมีสภาวะของน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์อะไรเงี้ยใส่เข้าไปด้วยในข่าวนั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าใครที่เสพข่าวแบบนี้บ่อยๆทุกเช้าแล้วมันจะซึมเข้าเราโดยไม่รู้ตัว เราจะมีความรู้สึกกับเขากับข่าวนั้นนะคะ เรียกง่ายๆว่ามันอินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวแล้วมันจะถูกสะสม เป็นสภาวะความเครียดความกังวลความกลัวสะสมอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อย่างยาเนี่ยยารักษาโรคซึมเศร้าคุณหมอบอกเลยว่าให้งดดูข่าว จำเพศที่ประเภทนี้ไปก่อนเลย ซึ่งยางดดูข่าวพวกนี้ไป3 ปีเลยนะคะ ช่วงที่ยาเป็นซึมเศร้าหนักๆคือให้งดเสพสื่อเหล่านี้ไปเลยนะคะ งดไปเลยนะคะ เหตุผลเพราะว่ามันจะซึมซาบเข้ามาสู่เราอะค่ะ ซึมซับเข้ามาสู่เราโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเป็นสภาวะความเครียดสะสม ความดิ่งสะสม แล้วก็เป็นทัศนคติไม่ดีสะสมอยู่ในตัวเราอะค่ะ สารในสมองของเรามันจะจำ มันจะแบบ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะสะสมโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นให้ทุกคนน่ะ ฟังก็ได้ดูก็ได้ดูแบบผ่านๆก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบไปนั่งตั้งใจดูแล้วไปแบบบางคนเนี่ยเข้าไปอินกับมันเข้าไปตามมันว่าอะไรยังไงจนถึงขั้นแบบ ระวังมากๆนะคะ เพราะว่า ยาที่ยาเห็นคือวันหนึ่งไม่ได้มีข่าวเดียว และมันมีข่าวเปลี่ยนใหม่ทุกวัน ข่าวฆาตกรรมคือมีทุกวันแล้วคือแบบ สำนักสื่อต่างๆก็ลง detail แบบลึกมากๆแล้วใส่อารมณ์ลงไปอีก ซึ่งมันเหมือนเราดูละครนะคะ คุณรู้สึกไหมคะว่าเราดูละคร เรารู้นะว่ามันคือละคร มันคือหนัง มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราร้องไห้ เพราะมันมามีผลต่อมันกระทบจิต มันมามีผลต่อหัวใจเราจริงๆอะค่ะในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนอะอย่าถ้าเป็นไปได้พวกข่าวฆาตกรรมพวกนี้ข้ามไปก่อนนะคะ ถ้าใครเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีสภาวะความเครียด หรือใครยังไม่เครียดยังมีชีวิตอยู่ปกติก็อย่าไปเสพมันเยอะ ปล่อยผ่านๆเพราะที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ ใครจะฆ่าคนตาย ใครจะอะไรยังไงอะเรารู้แค่ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงก็พอ เอาไว้ระวังตัวเอง พอแต่ว่าไม่ต้องไปลงลึก เพราะมันไม่ได้มีผลต่อชีวิตเรา โอเคไหม เอาแค่ตัวเราตัวเดียวก็พอคนเดียวก็พอ มันไม่ได้มีผลต่อชีวิตเราไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความสุขหรือรวยหรืออะไรขึ้นมากเลย ใครจะฆ่ากันตาย ใครจะอะไรก็พอ ไม่ต้องไปสนใจเยอะค่ะทุกคน อย่าเสพเยอะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งสาเหตุของการนำมาซึ่งความเศร้าหมองในหัวใจเกิดเป็นความเครียดสะสม เกิดเป็นสภาวะหนึ่งที่อาจทำให้คุณนำไปสู่ความซึมเศร้า แล้วก็ความรู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตได้ อันนี้เอามาเตือนนะคะ